สวัสดีค่ะ แม่บ้านอินเดียนะคะ จากประเทศไทยกรุงเทพของเรานะคะ วันนี้มานำเสนอเมนู samosa นะคะ adapt นะคะ ต้องพูดคำว่า adapt นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างเราก็ไม่มี เครื่องเคียงบางอย่างเราก็ไม่มี การทำครัวก็จะทำในครัวเล็กๆของเรานะคะ ก็เอากระเทียมนะคะมาปอก วันนี้ใช้เป็นเนื้อหมูค่ะ <laughs> พ่อบ้านทานเนื้อหมูไหมทานนะคะ แต่จะไม่ทานบ่อยเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทานน้อยนะคะ เป็นเนื้อหมู แต่ไปโกหกพ่อบ้านว่าเป็นเนื้อไก่แทนนะคะ จริงๆพ่อบ้านทานหมูนะคะ พวกหมูกระทะพ่อบ้านก็จะทานเหมือนกันนะคะ ก็เอาเนื้อหมูไปรวนกับกระเทียมนะคะ พอให้กระเทียมไม่มีกลิ่นนิดนึงเนาะ รวนจนสุกนะคะ
น่าจะมีขิงนะแต่ขิง
เพราะว่าเราจะไปทำการตำนะการโขลกเนาะ
คราวหลังต้องซื้อขิงมาไว้แล้ว
อุปกรณ์บางอย่างไม่มีเราก็ใช้ adapt ไปนะคะ <laughs> รวนจนสุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมการโขลกนะคะ เอาไม้เมล็ดยี่หร่านะคะ ลงไปในโครกเลย ตามด้วยกระ พริกไทยดำนะคะ โขลกจนละเอียดพอประมาณนะคะ ทำการตำไปเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เอาเนื้อหมูค่ะ ลงไปเลยค่ะ ลงมาโขลกผสมกันค่ะ โขลกให้ละเอียดเนาะ อืม เมนูนี้ทำเหมือนจะทำง่ายแต่ก็ทำยากนะคะ เพราะเหนื่อยมือมาก โขลกจนปวดแขนเลย จริงๆเนื้อหมูทำการโขลกค่อนข้างยากมากกว่าเนื้อไก่เนาะ แต่ว่าการใช้เนื้อหมูรสชาติสัมผัสมันก็จะดีกว่าเนื้อไก่เนาะ
ค่ะเราก็จะมาปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เอากระปุกพริกไทยเก่ามาใช้นะคะ เพื่อเติมเกลือลงไปนะคะ ประหยัดเงินนะคะ ตามด้วยอายิโนะโมโตะนะคะ เพิ่มความนัวความแซ่บให้เมนูอาหารของเราห้ามขาดค่ะ ต่อมาก็จะใส่เป็นเมล็ดผักชีป่นนะคะ ตัวนี้มีขายตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย กะลามาซาล่านะคะ ใช้ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แม่บ้านใช้ไปช้อนครึ่งนะคะ <laughs> แล้วก็ใช้เป็นอ่าผงขมิ้นนะคะ แม่บ้านไม่ใส่เยอะนะ ใช้ใช้แค่ปลายปลายช้อนนะคะ จริงๆไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเลยค่ะ แต่ต้องใส่นะคะ เพราะว่ามันมีความหอมความอะไรของมันนะคะ พริกแดงค่ะ พิมพ์พริกแดงอินเดียนะคะ ตัวนี้เป็นแบบรสชาติไม่เผ็ดนะคะ ของเขาก็จะมีสองแบบเนาะ มีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ จากนั้นเราก็มาทำการตำค่ะ ให้รสชาติกับ ตัวเนื้อหมูของเรานะคะ เข้าเครื่องค่ะ แม่บ้านจะเติมอ่าซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ลงไปนิดนึงเพื่อให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ จูซี่ตัวไส้ของเรามันจะไม่แห้งจนเกินไปนะคะ นำมาคลุกเคล้ากับต้นหอมแล้วก็ผักชีที่เราหั่นเอาไว้นะคะ นี่ตักใส่จานไปก่อนเลยนะคะ จริงๆยังไม่หมดนะคะ เราก็จะมาหั่นหอมแดงนะคะ ใช้เป็นหอมแขกหอมแดงหรือหอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะ แม่บ้านมีหอมแดงหอมแขกแดงนะคะ ก็จะใช้ไปนะคะ หั่นหยาบนะคะ หรือเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะ ไม่ต้องเล็กมากจนเกินไปนะคะ จริงๆการเติมหอมแดงเข้าไปในไส้นะคะ มันจะทำให้ตัวไส้นะคะ มีตัวน้ำชุ่มฉ่ำนะคะ ไม่แห้งจนเกินไปเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีตัวผักในนี้เลย จริงๆถ้าเกิดมีกะหล่ำก็ใส่กะหล่ำไปด้วยนะคะ แต่แม่บ้านไม่มีนะคะ เอามาคลุกเคล้ากับตัวไส้ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ จริงๆ <laughs> ใช้ช้อนก็ นานนิดนึงนะคะ หลังๆมาใช้มือคลุกไปเลยค่ะ <laughs> เพื่อความไม่มีรสมือก็จะไม่อร่อยนะ จริงๆแล้ว ค่ะ จริงๆใช้มือก็ล้างมือนิดนึงนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ แม่บ้านเป็นคนติดล้างมือ มากนะคะ เพราะว่า เหมือนมีอะไรมาติดมือแล้วมันเหมือนเฉอะแฉะนะคะ ทำอะไรเสร็จนิดนึงก็ คือทำอย่างหนึ่งก็ล้างเลยค่ะ หั่นหอมก็ล้างเป็นอย่างนั้นนะคะ จากนั้นค่ะมาทำแป้งนะคะ แป้งแป้งบ้านใช้เป็นแป้งเก่านะคะ เพราะว่าเราทานโรตีเราทำอะไรอย่างเงี้ย เราทานไม่หมด แม่บ้านก็จะเอาใช้ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ซึ่งไม่เสียนะคะ บอกก่อนว่าไม่เสียเราเอามาทำต่อได้นะคะ อันนี้จะมีแป้งสองแบบเนาะ ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ก็เครื่องปรุงก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ใช้แป้ง น้ำตาลนิดนึง เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ แล้วก็นวดให้เข้าพักแป้งไว้ สามสิบ นาที ตัวแป้งก็เหมือนแป้งทั่วไปเลยค่ะ อะแดปมีอะไรก็ใส่ไปนะคะ เราถนัดแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้นนะคะ มาทำการห่อเลยค่ะ ทำแป้งเป็นกรวยสามเหลี่ยมนะคะ แป้งตัวแป้งเรารีดไว้ก็จะเป็นวงรีหน่อยๆเนาะ ค่ะ แล้วก็มาการกลางค่ะ ยัดไส้เข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่เยอะมันก็จะแบบว่า อืม ยังไงอ่ะ อาจจะสุกหรืออาจจะไม่สุก ถ้าเกิดทำการทอดมันก็ตัว จริงๆตัวไส้มันสุกแล้วแหละ แต่ตัวหอมบางครั้งมันจะไม่สุกมาก แล้วก็ ตัวแป้งนะคะ ถ้าเกิดหนาไปเงี้ย เวลาเราไปลงทอด ถ้าเกิดใช้หม้อทอดนะคะ น้ำมันทอดอะไรเงี้ย ตัวแป้งมัน ใช้ไฟแรงก็ไม่ได้นะคะ มันจะทอดสุกยาก ก็คือคล้ายๆว่าข้างนอกสุกแต่ข้างในไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้นะคะ แม่บ้านก็จะใช้เป็น หม้ออบไร้น้ำมันนะคะ เพื่อที่จะให้ข้างในข้างนอกสุก เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ วันนี้จริงๆใช้หม้ออบน้ำมันครั้งแรกด้วยนะคะ ปกติทอดอ่า samosa แม่บ้านทำประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว ก็จะใช้เป็นตัวน้ำมันทอดนะคะ ซึ่ง <laughs> บอกคำเดียวว่าบางทีแป้งก็ไม่สุกนะคะ โดยเฉพาะตรงมุมของเขานะคะ เยอะไปเราก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะมันทำให้แป้งไม่สุกเนาะ แต่วันนี้ใช้เป็นหม้ออบน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสองแบบเลยนะคะ แป้งโฮลวีตกับแป้งอ่าอเนกประสงค์นะคะ ใช้เป็นหม้อค่ะ ค่ะ เรามาตั้ง setting เวลาไปเลยนะคะ จริงๆวันนี้แม่บ้านตั้งเป็น สี่สิบ กับไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ซึ่งมันเยอะไปนะคะ ออกมาก็เลยเป็นเกรียมๆ ประมาณสัก สามสิบห้า จะพอดีนะคะ เพราะว่าจริงๆตัวแป้งตัวไส้สุกพอดีแล้วนะคะ ทานคู่กับผักบุ้งไฟแดงค่ะ กรุบกรอบนะคะ ตัดรสชาติกันไป อันนี้เป็นน้ำซอสนะคะ เอาเสียงพ่อบ้านเข้ามาด้วยค่ะ ตอนนั่งทานนะคะ <laughs> โดนบ่นไปหนึ่งกรุบกรับนะคะ พ่อบ้านก็จะเป็นคนพูดแย่ๆเยอะๆนะคะ แต่ก็เป็นสีสันของครอบครัวค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ
Don't laugh.
คะฝากคอมเมนต์ด้วยนะ
Don't be like this.
คอม เมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะ
Don't record eating videos.
เป็นกำลัง ใจให้คนทำคลิปมือใหม่นะคะ
This is too much.
ขอบคุณมากค่ะ